การชักชวนกันตอนที่น้องไปอยู่ออสเตรเลีย ผมก็ให้ค่าเดินทางมา 20,000 มันเป็นข้อเสนอตรงที่น้องโพสต์นั่นคือข้อเสนอ แต่ไม่ใช่ข้อตกลง พูดจริงแต่พูดไม่หมด หรือพูดเกินจริงก็มี
เราจะโยกจากเพลงนี้ โยกจากเพลงที่ออยลงไปแล้วเนี่ย ไปลงช่องอาจารย์เนี่ย เราไม่ได้ตกลงกันอะออยจะบินกลับมาทำไม ออยจะจ่ายค่าตั๋วอีก20,000กว่าบาททำไม มันไม่ make sense มันไม่มีใครยอมที่จะเอาผลงานของเราไปให้คนอื่นฟรีๆผลประโยชน์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นแล้ว เราเป็นคนลงทุนเอาไปลงช่องเขาปุ๊บ ต่อให้มีสัญญาต่อกันนะเอาถามหน่อยในเรื่องความรู้สึกหรือจรรยาบรรณของคนน่ะ จะไม่ให้จริงๆหรอ มันเกินไปหรือเปล่า ออยเสียใจ ออยบอกเลย เรื่องบุญคุณตรงนั้นก็ขอบคุณมากๆ หนูไม่ได้เคยลืม มันคือเงินของหนูอ่ะ และบรรทัดไหนที่หนูโพสต์ออกไป ไม่เป็นความจริง แย้งมาได้เลย ขีดเส้นใต้มาได้เลย
สะเทือนวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำและยังคงมีประเด็นให้ตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับปมลิขสิทธิ์เพลงระหว่างนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำและอามชุติมา รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 กับเพลงดังผู้สาวขาเลาะที่ขับร้องโดยนักร้องสาวหมอลำแห่งยุคลำไยไหทองคำเรียบเรียงและแต่งโดยอามชุติมาค่ะที่เคยเป็นข้อพิพาทกันเมื่อหลายปีก่อนแต่ล่าสุดค่ะอดีตเด็กในสังกัดอย่างออยเลอร์หรืออารีรัตน์ออมนอกค่ะก็ออกมาฟาดแรงทวงถามค่าลิขสิทธิ์เพลงความรู้รอบเอวที่เธอลงทุนทำเองแต่งเองร้องเองและถูกชักชวนจากนายห้างที่ติดต่อมาทาบทามตอนแรกบอกจะให้ 70-30 แต่ไม่เคยได้ตามที่อีกฝ่ายบอกแม้แต่สลึงเดียวค่ะก็เรียกว่าดราม่าวิ่งเข้าหาแบบไม่พักจนทำให้ต้องออกมาเคลียร์อยู่บ่อยครั้งค่ะสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเคลียร์จบดราม่าเช้าของนักร้องสาวนัมเบอร์วันที่สังกัดอย่างลำไยไหทองคำและบอสเอวหวานตามมาด้วยดราม่าของเอมิลาที่โพสต์ฟาดกันสนั่นหลังจากที่มีภาพครูไพบูลย์ค่ะไปกอดคุณแม่ของเอมิลาหน้าศาลยกโทษให้ไม่ติดใจเอาความทั้งที่ผ่านมาตนเป็นคนต่อสู้ให้จนเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเกือบติดคุกและอีกหนึ่งประเด็นที่เคยเป็นข้อพิพาทกันมาเมื่อหลายปีก่อนกับเรื่องลิขสิทธิ์เพลงผู้สาวขาเลาะที่แต่งโดยอามชุติมาค่ะและทุกครั้งค่ะที่นายห้างประจักษ์ชัยออกมาเคลื่อนไหวหรือให้สัมภาษณ์ก็มักจะเจอดราม่าทัวร์ลงจำหาว่าทวงบุญคุณต่างๆนานาแต่ล่าสุดค่ะก็มีอีกประเด็นร้อนสะเทือนวงการหมอลำเขย่าบัลลังก์ไหทองคำอีกรอบเมื่ออดีตเด็กในสังกัดอย่างออยเลอร์หรืออารีรัตน์ออมนอกเจ้าของเพลงความรู้รอบเอวที่มียอดวิวกว่า 90 ล้านวิวออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ร่ายยาวทวงถามค่าลิขสิทธิ์จากไหทองคำที่เคยตกลงกันไว้แต่สุดท้ายไม่ได้สักสลึงเดียวค่ะโดยเธอได้โพสต์ข้อความร่ายยาวระบายความอัดอั้นของเธอเอาไว้ค่ะว่าเจอมาไม่ต่างกับอามชุติมาเห็นข่าวมาดามชูตี้กับนายห้างมาสักพักนี่ก็รู้สึกไม่สบายใจไม่แฟร์ต่อความรู้สึกชูตี้เท่าไหร่เพราะออยเองก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้เจ็บอยู่หลังบ้านแบบนี้มานานเข้าใจดี 7-8 ปีเรื่องนี้ไม่เคยพูดกับใครเลยขอเล่าเลยแล้วกันนะคะเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วออยได้ทำเพลงเพลงหนึ่งด้วยตัวเองแต่งเองร้องเองใช้งบคุณพ่อคุณแม่ในการเข้าห้องอัดและทำ MV ตอนนั้นเพิ่งจบม.6 มีแผนไปเรียนต่อต่างประเทศแต่จริงๆแล้วอยากเป็นศิลปินเลยตัดสินใจทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสานฝันให้ตัวเองก่อนไปเรียนต่อชื่อเพลงว่าความรู้รอบเอวพอทำเสร็จก็ปล่อยเพลงลง YouTube ช่องตัวเองแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศตามแผนส่วนเพลงก็รันไปใน YouTube ประมาณเกือบเดือนยอดวิว 500,000 กว่าในตอนนั้นก็ถือว่ามีกระแสแหละและวันหนึ่งนายห้างท่านนี้ก็ทักมาคุยต่างๆนานาวาดฝันเลิศลอยคอยส่งรูปศิลปินเช่นน้องอาร์มลำไยเนทพี่ก้องพี่เบิ้ลขอวิดีโอให้คุยกับน้องๆไอเราก็ดีใจสิจะได้ร่วมงานกับค่ายใหญ่ศิลปินดังๆในตอนนั้นและท้าบทามให้กลับมาที่ไทยไปร่วมงานด้วยโดยแจ้งสัญญาเบื้องต้นว่า 70-30 ออยเลอร์ 70 ค่าย 30 แล้วให้เราปิดเพลงที่ on ใน YouTube ช่องเราแล้วเอาชิ้นงานนี้ไปลงใหม่ที่ช่องไหแล้วก็ทำเอกสารขออนุญาตสถาบันที่ต่างประเทศให้เรากลับไปรับงานคอนเสิร์ตราว1เดือนและบอกว่าจะ support เรื่องค่าตั๋วเครื่องบินซึ่งเราสำรองจ่ายก่อนประมาณ 40,000 บาทพอถึงเวลาจริงช่วยมา 20,000 บาทแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ประเด็นคือตอนนี้เพลงเราที่เอาไปลงช่องนั้นเดินทางมาถึง 90 กว่าล้านวิวเราจึงได้มีการทักไปถามเรื่องส่วนแบ่งรายได้ต่างๆตามที่คุยกันเนื่องจากเราเป็นคนลงทุนลงแรงลงใจทำเองทั้งหมดแต่ก็ถูกปฏิเสธและก็หนีไม่พ้นคำว่าบุญคุณที่เคยชวนเรากลับมาที่ไทยและให้ขึ้นเวทีกับน้องลำไยถ้าในส่วนบุญคุณตรงนี้อ่อยไม่เคยลืมค่ะขอบพระคุณมากๆแต่เรามองว่ามันคนละเรื่องกันในเมื่อผลประโยชน์เกิดขึ้นแล้วเราคือคนทำผลงานขึ้นมาทำไมเราถึงไม่ได้อะไรเลยแม้แต่สลึงเดียวนี่เฉพาะยอดวิวหลักๆใน YouTube นะที่พอจะมองออกว่าเป็นเงินเท่าไหร่แต่มากกว่านั้นยังมีเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆการจัดเก็บลิขสิทธิ์คาราโอเกะและส่วนแบ่งรายได้จากแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายซึ่งเราไม่เคยเห็นเอกสารตัวเลขหรือส่วนแบ่งใดๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพลงที่ตัวเองแต่งเองร้องเองทำเองทั้งหมดลิขสิทธิ์เป็นของใครอยู่ยังไงบ้างที่เพิ่งออกมาพูดวันนี้เพราะเมื่อก่อนนายห้างเองก็มีประเด็นเรื่องส่วนแบ่งเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆกับน้องอาร์มที่ได้ไปรายการโหนกระแสรอบหนึ่งอยู่แล้วเราเลยคิดว่าเขาน่าจะเก็บเป็นเคสกรณีศึกษาและทำทุกอย่างให้ถูกต้องอีกอย่างที่ไม่พูดมาตลอดเพราะด้วยความรักและเคารพนายห้างกลัวพูดไปแล้วจะเป็นการซ้ำเติมเหตุการณ์อีกหรือเปล่าแต่ทำไมนายห้างถึงไม่รักออยบ้างเลยรอจนปี 64 ออยเลือกที่จะทักไปคุยส่วนตัวแต่ก็หวังว่าทางค่ายจะพิจารณาให้แต่ก็ได้คำตอบกลับมาว่าเราไม่มีสัญญาที่ชัดเจนต่อกันไม่มีสัญญาที่ชัดเจนก็จริงค่ะแต่ผลงานตามเนื้อผ้าชัดเจนมากและก็มีแชทที่คุยกันเรื่องสัญญาเบื้องต้นว่า 20-30 หลังจากที่คุยกันแล้วหาข้อสรุปไม่ได้ก็ทิ้งแชทเงียบหายไปจนถึงวันนี้ และวันนี้หนูอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมทำผลงานชิ้นนี้มาด้วยกันนะคะว่าหนูเองไม่ได้มีส่วนแบ่งแม้แต่สลึงเดียวในผลงานชิ้นนี้ค่ะเพราะเพื่อนๆในกลุ่มหลายคนเข้าใจผิดว่าเราได้ตังค์ไปคนเดียวแล้วก็อยู่เงียบๆไปเราดูแย่มากๆในสายตาเพื่อนๆวันนี้ก็ได้ออกมาพูดความจริงให้ทุกคนฟังแล้วนะคะถ้าโพสต์นี้ถึงในห้างแล้วได้อ่านแล้วออยเลอร์กราบขอความเมตตาพิจารณาอีกครั้งช่วยชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดย้อนหลังให้ออยและทุกคนทราบด้วยค่ะหนูไม่ได้ต้องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนของใครแต่หนูต้องการความแฟร์และค่าตอบแทนในส่วนที่มันเป็นของหนูอยู่แล้วค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าออยเลอร์ค่ะซึ่งหลังจากนั้นเย็นทางนายห้างประจักษ์ชัยค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงประเด็นร้อนดังกล่าวโดยได้บอกเอาไว้คร่าวๆประมาณว่าการชักชวนกันตอนที่น้องไปอยู่ออสเตรเลียผมก็ให้ค่าเดินทางน้อง 20,000 บาทตามที่น้องบอกมันเป็นข้อเสนอแล้วก็มาอยู่ได้พักหนึ่งน้องก็ออกไปทำเองน้องไม่ได้ขอสัญญาแต่น้องออกไปทำเองเป็นอิสระก็แค่นั้นเองมันเป็นข้อเสนอตรงที่น้องโพสต์เป็นข้อเสนอแต่ไม่ใช่ข้อตกลงมีการพูดจริงแต่พูดไม่หมดหรือพูดเกินจริงก็มีฉะนั้นเราไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่าสุดแล้วแต่ที่ผู้ชมจะวินิจฉัยงานนี้ค่ะทางด้านของออยเลอร์เองค่ะเมื่อได้เห็นคลิปสัมภาษณ์ของนายห้างประจักษ์ชัยก็ต้องบอกเลยค่ะว่ายอมปล่อยผ่านไม่ได้มีหลายอย่างที่จุกอยู่ในใจเลยอัดคลิปอธิบายสวนกลับเป็นข้อๆพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ด้วยค่ะว่า91 ล้านค่าตอบแทนที่ตกลงกันไม่มีมีแต่ความเสียใจที่ให้มายอมหัวใจจริงๆเสียใจนะที่ไปหลงเชื่อคำซึ่งทางออยเลอร์ค่ะก็ได้อัดคลิปแล้วก็เปิดคำสัมภาษณ์ของนายห้างประจักษ์ชัยที่บอกว่าชักชวนกันตอนไปอยู่ออสเตรเลียให้ค่าเดินทาง 20,000 ในประเด็นนี้ทางออยเลอร์อธิบายว่าเรื่องค่าเดินทางค่าเครื่องบินบินกลับจากออสเตรเลียก่อนไปออสเตรเลียออยทำเพลงหนึ่งความรู้รอบเอวโดยการแต่งเองร้องเองลงทุนทำเองทั้งหมดใช้งบพ่อแม่ทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาลง YouTube ช่องตัวเองมียอดวิว 500,000 ภายในเกือบเดือนมีกระแสออยก็บินไปออสเตรเลียเพลงก็ run ไปอาจารย์ติดต่อมาทีหลังมีการชักชวนกันต่างๆนานาจนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจและให้ใจกันว่าเราจะบินกลับมาไทยอาจารย์จะ support ค่าตั๋วเครื่องบินแต่ให้ออยไปจองมาเองให้ส่งสลิปไปให้อาจารย์ตอนนั้นบินด่วนเป็นตั๋วไปกลับทั้งหมด 42,250 บาทจองเสร็จส่งสลิปอาจารย์โอนมา 20,000 บอกว่าช่วย 20,000 นะเพราะยังหาเงินไม่คล่องติดขัดอยู่ที่ไทยเราก็เข้าใจเป็นการทำงานร่วมกันก็ออกกันคนละครึ่งกันไปไม่ใช่เขา support ตัว 20,000 ทั้งหมดนะไม่ใช่เราก็มีการจ่ายค่าตั๋วซึ่งมากกว่าด้วยซ้ำ จากนั้นทางออยเลอร์ค่ะก็ได้เปิดคำสัมภาษณ์ของนายห้างประจักษ์ชัยอีกค่ะว่าที่ออยโพสต์เป็นข้อเสนอแต่ไม่ใช่ข้อตกลงด้านทางออยเลอร์ก็สวนกลับค่ะว่าถ้าเป็นข้อเสนอที่อาจารย์เสนอเราไม่ได้ตกลงปรงใจกันเราจะยกเพลงจากที่ออยลงไปแล้วไปลงช่องอาจารย์แล้วเราจะบินกลับมาทำไมจ่ายค่าตั๋วอีก 20,000 กว่าบาททำไมจะเอาเพลงที่ตัวเองลงทุนทำใช้สมองใช้แรงใช้ความรู้สึกที่อยากเป็นศิลปินความฝันของเราทั้งหมดไปเชื่อใจเขาไปโยกลงช่องเขาทำไม ถ้าไม่ได้ตกลงกันว่าจะเติบโตไปในวันข้างหน้า หวังออกดอกออกผลในวันข้างหน้า มันไม่ make sense มันไม่มีใครยอมเอาผลงานตัวเองให้คนอื่นฟรีๆ ไม่มีทางแน่นอน มันต้องตกลงกันแล้ว ทางนายห้างประจักษ์ชัยค่ะ ก็บอกอีกค่ะว่าไม่มีลายลักษณ์อักษร เราพูดกันเรื่องเอกสารที่มีลายลักษณ์อักษร ทางออยเลอร์ก็สวนกลับว่า วันนั้นอาจารย์บอกว่ามีแต่ความเชื่อใจให้ใจกันหนูบอกว่าให้อาจารย์นะ กล้าเอาผลงานชิ้นนี้เป็นความฝันของหนู เป็นเพลงแรกซิงเกิลแรกที่ตั้งใจทำไปอยู่กับอาจารย์ เราเชื่อใจกันว่าเมื่อมันออกดอกออกผลในวันข้างหน้า เราจะมีการแบ่งกัน 70-30 แบบที่คุยกัน ต่อให้วันนี้ไม่มีสัญญาลายลักษณ์อักษรต่อกัน แต่สัญญาหัวใจของอาจารย์ที่ไม่พูดถึงเลย มันเหมือนไม่มีอยู่จริงเลย หนูก็มาถามเรื่องสัญญาที่เราคุยกันตรงนั้นนอกจากนี้ออยเลอร์ก็ยังบอกอีกค่ะว่าความรู้สึกมันจุกอยู่ข้างในค่ะ แสดงว่าวันนั้นที่เราคุยกัน มันไม่มีอยู่จริงสิ สิ่งที่เราโทรคุยกันสุดท้ายแล้วเราก็มีแชทที่คุยกัน
ออยรู้สึกว่ามันสุดท้ายแล้วที่ออยโพสต์ไปแล้วอาจารย์เงียบไปตั้งนานแล้ววันนี้ออกมาพูดถึงเราอ่ะมันก็ยังไม่เคลียร์อยู่ดีมันก็ยังไม่เคลียร์อยู่ดีอ่ะทุกคน เดี๋ยวมาฟังกันแล้วออยจะ
ใช่ ครับ
แจงให้ทุกคนฟัง
จะให้พูดนิดนึง
ทีละอย่างนะคะ
มันเป็นการชักชวนกันตอนที่น้องไปอยู่ออสเตรเลีย ผมก็ให้ค่าเดินทางมา20,000ตามที่น้องบอก มันเป็นข้อเสนอแล้วมาอยู่กันได้อยู่ได้พักหนึ่งน้อง
อ่ะมา เรื่องค่าเดินทางค่าเครื่องบินที่บินกลับมาจากออสเตรเลียตอนแรกเดี๋ยวเล่านิดนึงว่า ก่อนที่ออยจะบินไปออสเตรเลียออยได้ทำเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงความรู้รอบเอวโดยการแต่งเองร้องเองลงทุนทำเองทั้งหมดใช้งบคุณพ่อคุณแม่ในการทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาเสร็จเป็นชิ้นงานชิ้นหนึ่งปุ๊บลง YouTube ช่องตัวเองไปเสร็จแล้วปึ้งมันมียอดวิวประมาณตอนนั้น 500,000 วิว 500,000 วิวในประมาณแบบเกือบเดือนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถือว่ามีกระแสแล้วออยก็บินไปออสเตรเลียเพลงมันก็ run ไป อาจารย์ก็เลยได้ติดต่อมานั่นหมายความว่าอาจารย์ติดต่อมาทีหลังเสร็จแล้วปุ๊บก็มีการคุยกันชักชวนกันต่างๆนานาจนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ให้ใจกันนี่แหละว่าเราจะกลับไปที่ไทยนะบินกลับไปที่ไทยนะเดี๋ยวอาจารย์อาจจะ support เรื่องค่าเครื่องบินค่าตั๋ว ก็เลยเกิดเป็นเรื่องของตั๋ว 20,000 บาทจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าจะ support ค่าตั๋วแต่ให้ออยไปจองมาเองแล้วเดี๋ยวส่งสลิปไปให้อาจารย์ตอนนั้นเหมือนมันบินด่วนๆด้วยแล้วก็เป็นตั๋วไปกลับเนาะ ทั้งหมดจะเป็น 42,200 กับอีก50 บาท ออยจองเสร็จปุ๊บปั๊บส่งสลิปให้อาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะจองตั๋วเสร็จแล้ว 40,000 กว่าบาทปุ๊บอาจารย์โอนมา 20,000 อาจารย์โอนมา 20,000 แล้วบอกว่าอาจารย์ช่วย 20,000 นะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ยัง หาเงินยังไม่คล่องมันติดขัดอยู่ที่ไทยตอนนี้มันยังหาเงินไม่คล่องอะไรเงี้ยเราก็โอเคเข้าใจเป็นการทำงานร่วมกันเนาะเราก็ออกอีก 20,000 กับอีก 2,250 บาท ก็คิดเป็นคนละครึ่งออกไปอ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บโอเคเรื่องตั๋วนะตามนี้นะมันไม่ใช่ว่าตั๋ว 20,000 แล้วเขาเป็นคน support ทั้งหมดนะก็คือไม่ก็คือเรามีส่วนในการจ่ายค่าตั๋วซึ่งมากกว่าด้วยซ้ำนะเรื่องนี้ผ่านไปเรื่องนึง
ไปทำเอง
ค่ะ
มันเป็นข้อเสนอ ตรงที่น้องโพสต์นั่นคือข้อเสนอแต่ไม่ใช่ข้อตกลง
อ่ะตรงที่ออยโพสต์เป็นข้อเสนอจากอาจารย์แต่ไม่ใช่ข้อตกลงจริงๆออยมองว่าอย่างนี้ค่ะทุกคนถ้า มันเป็นข้อเสนอที่อาจารย์เสนอมาแล้วเราไม่ได้ตกลงปรงใจกันเราจะโยกจากเพลงนี้ โยกจากเพลงที่ออยลงไปแล้วเนี่ยไปลงช่องอาจารย์เนี่ย เราไม่ได้ตกลงกันอ่ะออยจะบินกลับมาทำไมออยจะจ่ายค่าตั๋วอีก 20,000 กว่าบาททำไมแล้วออยจะเอาเพลงที่ตัวเองลงทุนทำเนี่ย ใส่สมองใส่แฮงใช้ความรู้สึกที่อยากเป็นศิลปินความฝันของเราทั้งหมดเนี่ย ไปเชื่อใจเขาโยกไปลงกับช่องเขาทำไมถ้าเราไม่ได้ตกลงกันว่าเราจะ โอเคเติบโตไปในวันข้างหน้าหวังออกดอกออกผลในวันข้างหน้าถ้าเราไม่ตกลงกันตรงนั้น มันไม่ make sense มันไม่มีใคร ยอมที่จะเอาผลงานของเราไปให้คนอื่นฟรีๆไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางแน่นอนมันต้องตกลงกันแล้ว
มันแล้วน้องบอกว่าน้องไม่มีลายลักษณ์อักษรใช่ไหมครับ เราพูดกันเรื่องเอกสารลายลักษณ์อักษรนะครับ
อ้าว อาจารย์บอกว่าเราไม่มีลายลักษณ์อักษรเราพูดกันในเรื่องของเอกสารแต่วันนั้นย้อนกลับไปวันนั้นน่ะที่เราคุยกันน่ะอาจารย์พูดมาว่ายังไงมีแต่ความเชื่อใจมีแต่ความหายใจกันนะเชื่อใจกันนะ หนูเนี่ยบอกอาจารย์ว่า หนูให้ใจอาจารย์นะอาจารย์ดูได้เลยเนี่ยหนูกล้าที่จะเอาผลงานชิ้นนี้เป็นความฝันของหนูเนี่ยเป็นเพลงแรกเลยซิงเกิลแรกของหนูเนี่ยที่ทำตั้งใจทำทุกอย่างไปอยู่กับอาจารย์เนี่ย คือเราเชื่อใจกันนะว่าเมื่อมันออกดอกออกผลในวันข้างหน้า เราจะมีการแบ่งกันเปอร์เซ็นต์ 70-30% แบบที่เราคุยกัน ต่อให้วันนี้ไม่มีสัญญาเป็นอักษรลายลักษณ์อักษรต่อกัน สัญญา หัวใจของอาจารย์น่ะ ที่อาจารย์ไม่พูดถึงเลยเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีอยู่จริงเลยซึ่งวันนี้หนูก็มาถามในเรื่องของสัญญาที่เราคุยกัน ตรงนั้น ออยต้องขอโทษด้วยนะถ้าพูดติดขัดไปเพราะว่ามันจุกอยู่ข้างในจริงๆทุกคนความรู้สึกกันนะ แสดงว่ามันไม่มีอยู่จริงสิสิ่งที่อาจารย์พูดในวันนั้นน่ะสิ่งที่เราโทรคุยกันหรือสุดท้ายแล้ว เราก็มีแชทที่เราคุยกัน
ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ทางออยเลอร์ก็ยังเปิดคลิปสัมภาษณ์ของอาจารย์ประจักษ์ชัยที่บอกว่าจะบอกว่าเป็นคนสานฝันชักชวนตนเป็นคนปั้นตนก็ชักชวนทั้งนั้น ทางออยเลอร์ก็สวนกลับว่ามีการชักชวนกันไปจริงๆ ถามว่าปั้นไหมก็มีส่วนในการ PR แต่ผลงานนี้เราทำขึ้นมาก่อนเกิดขึ้นมาก่อนออยไม่รู้จักอาจารย์ประจักษ์ชัยไม่รู้จักไหทองคำเลยด้วยซ้ำสารภาพว่ามารู้จักตอนที่เขาทักมานั่นแหละ อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ยังบอกอีกค่ะว่าเป็นโอกาสในการนำเสนอการแต่ยังไม่ถึงข้อตกลงเพราะไม่ได้ไปต่อทางออยเลอร์ก็สวนว่าถ้าไม่ได้ไปต่อมันจะมีผลงานไปอยู่ในช่องนั้นตั้งหลายปีได้ยังไงจนยอดวิวมันรันไป90กว่าล้านได้ยังไงผลประโยชน์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นแล้วเราเป็นคนลงทุนไปลงช่องเขาถามหน่อยในเรื่องความรู้สึกในเรื่องจรรยาบรรณของคนจะไม่ให้จริงๆหรอจะไม่แบ่งจริงๆหรอมันเกินไปหรือเปล่าวันนี้ไม่ใช่ว่าออยดังเพลงเดียวแล้วนั่งพูดนั่งทวงหลังจากนั้นออยก็ทำเพลงตอนนี้มีเพลง 200-300 ล้านวิวฉะนั้นเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่าที่เราเอาใจกับใจคุยกันแล้วไม่ได้ใจกลับมาออยเสียใจบอกเลย ทางอาจารย์ประจักษ์ชัยก็บอกว่าที่ไม่พูดไม่ใช่ว่ากลัวไม่ใช่ว่าผิดพูดจริงแต่พูดไม่หมดหรือพูดเกินจริงก็มีทางออยเลอร์ก็อธิบายว่าอาจารย์บอกว่าพูดไม่หมดพูดเกินจริงบรรทัดไหนที่หนูพูดไม่หมดเล่าให้กันฟังได้เลยออกมาพูดได้เลยหรือจะหลังบ้านก็ได้ซึ่งหลังบ้านคุยกับอาจารย์แต่อาจารย์ไม่ได้ตอบหนูหนูทำตามขั้นตอนคุยหลังบ้านทักไปส่วนตัวแต่อาจารย์ไม่ตอบไม่คุยสุดท้ายพอโพสต์ก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่นึกถึงความดีของอาจารย์บ้างมาถามเรื่องเงินเรื่องรายได้อาจารย์ไม่สบายใจเลยทำไมไม่นึกถึงความดีของอาจารย์บ้างที่ให้ขึ้นเวทีกับน้องลำไยกับน้องอามชุติมาอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องบุญคุณตรงนั้นก็ขอบคุณมากๆไม่เคยลืมค่ะแต่วันนี้รายได้ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ควรแบ่งกันมันคือเงินของหนูมันคือผลลัพธ์ของหนูหนูเป็นคนทำก็ไม่รู้จะว่ายังไงเราถามในส่วนตรงนั้นแล้วบรรทัดไหนที่หนูโพสต์แล้วไม่เป็นความจริงอันไหนไม่ถูกแย้งมาได้เลยขีดเส้นใต้มาได้เลยว่าหนูพูดไม่จริงบอกมาได้เลยซึ่งหนูมั่นใจว่าไม่มีการบอกว่าไม่ให้ค่าไม่ให้แสงคำพูดที่ว่าไม่ให้แสงไม่น่าฟังไม่น่ารักค่ะอาจารย์เป็นผู้มีแสงใหญ่โตแค่ไหนหนูก็ไม่รู้หรอกแต่หนูไม่ได้อยากได้แสงที่เป็นเรื่องเสียหรือเรื่องที่มันไม่ดีกับหนูอยู่แล้วหนูไม่ต้องการหาแสงอะไรจากตรงนี้ถ้าหนูต้องการหาแสงหนูคงไม่ทักอาจารย์หนูโพสเลยแต่หนูยังทักไปหาอาจารย์ก่อนและคุยกับอาจารย์ก่อนฟังแล้วก็เสียใจไม่คิดว่าไม่คุยกับหนูเพราะไม่ให้แสงอย่าให้การมีแสงหรือ power มาทำร้ายคนอื่นไม่ให้ความยุติธรรมกับหนูหรือใครก็แล้วแต่อย่าให้ตรงนี้มาบั่นทอนสิ่งที่เราให้ใจกันหนูแค่มาขอคุยกับอาจารย์แบบใจๆพูดกันตรงๆว่าจะเป็นยังไงแต่ความเป็นจริงมันเป็นงานหนูไปลงกับอาจารย์อาจารย์ได้ผลประโยชน์ไปกี่บาทกี่ล้านเราต้องแบ่งตามสมควรไหม
มันเป็นข้อชักชวน
ในเรื่องของ
จะมาบอกว่าผมเป็นคนสานฝันชักชวนผมเป็นคนปั้นคนผมก็ชักชวนทั้งนั้น
ชักชวนไหมก็อาจมีการชวนกันไปจริงๆแต่ถามว่าปั้นไหม ก็มีส่วนในการ PR แต่ถามว่าผลงานนี่เราทำขึ้นมาก่อนมันเกิดขึ้นมาก่อนออยไม่รู้จักอาจารย์ประจักษ์ชัยไม่รู้จักไหทองคำเลยด้วยซ้ำก่อนหน้าที่จะมาทำสารภาพเลยว่ามารู้ก็ตอนที่เขาทักมานั่นแหละก็คือรู้จัก
ไม่กรอบไหนมีโอกาสก็ชักชวนแต่มันเป็นโอกาสในการนำเสนอแล้วก็เสนอให้กัน
ตอนนั้น
แต่ยังไม่ถึงข้อตกลงเพราะมันไม่ได้ไปต่อไง มันไม่ได้ไปต่อเข้าใจไหมครับมันเขาน้องไปสังเกตก็ไปดูที่น้องไป
มันไม่ได้ไปต่อมันจะมี ถ้ามันไม่ได้ไปต่อมันจะมีผลงานที่ไปอยู่ในช่องนั้นตั้งหลายปีได้ยังไงจนยอดวิวมันรันไป90 ล้านได้ยังไงผลประโยชน์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นแล้ว เราเป็นคนลงทุนเอาไปลงช่องเขาปุ๊บ ต่อให้มีสัญญาต่อกันนะเอาถามหน่อยในเรื่องความรู้สึกหรือจรรยาบรรณของคนน่ะ จะไม่ให้จริงๆหรอเอาจริงๆนะจะไม่ให้จะไม่แบ่งจริงๆหรอ มันเกินไปหรือเปล่าสำหรับความรู้สึกออยนะ มันเกินไปหรือเปล่าแล้ววันนี้ไม่ใช่ว่าออยแบบโอ๊ยมาดังเพลงเดียวแล้วมานั่งทวงนั่งพูดก็ไม่หรอกหลังจากนั้นออยออกมาออยทำเพลงตอนนี้มันก็มีเพลง200-300 ล้านวิวเพลง90 ล้านที่ออยเคยทำไปมันก็มีอยู่นะคะ มันเพราะฉะนั้นมันเป็นถึงความเรื่องของความรู้สึกมากกว่าที่เราเอาใจกับใจเว้ากันแล้วไม่ได้ใจกลับมาออยเสียใจออยบอกเลย
ตั้งแต่ปีไหน ก่อนหน้านั้นครับก่อนหน้านั้นถึงมาพร้อมกันกับน้องอาร์ม
อืม อืม
ไล่กันนะครับฉะนั้นที่ผมไม่พูดไม่ใช่ว่าผมกลัว ไม่ใช่ว่าผมผิด พูดจริงแต่ พูดไม่หมดหรือพูดเกินจริงก็มีฉะนั้น
อ่ะ อาจารย์บอกว่า พูด ไม่หมด พูดเกินจริง บรรทัดไหนที่หนูพูดไม่หมด มีอันไหนที่หนูพูดไม่หมดอาจารย์เล่าให้กันฟังได้เลยออกมาพูดได้เลยหรือจะหลังบ้านก็ได้ซึ่งตอนนี้หลังบ้านหนูคุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่ได้ตอบหนูไม่ใช่ว่าโบโบเบ้เบ้แล้วหนูแบบโพสเลยไม่ใช่หนูทำตามขั้นตอนทุกอย่างคุยกับหลังบ้านทักไปส่วนตัวแต่อาจารย์ไม่ตอบไม่คุยสุดท้ายแล้วอย่างที่หนูโพสเลยอาจารย์ก็บอกว่า อ้าวทำไมไม่นึกถึงความดีของอาจารย์บ้างมาถามเรื่องรายได้มาถามเรื่องเงินเรื่องอะไรอาจารย์ไม่สบายใจเลยทำไมไม่นึกถึงความดีของอาจารย์บ้างที่ให้ขึ้นเวทีกับน้องลำไยกับน้องอาร์มอย่างนั้นอย่างนี้หนูก็ยังตอบอาจารย์กลับไปว่าเรื่องบุญคุณตรงนั้นก็ขอบคุณมากๆหนูไม่ได้เคยลืมแต่แบบวันนี้มันรายได้ที่มันเกิดขึ้นแล้วนะเราก็ควรที่จะแบ่งกันมันคือเงินของหนูอ่ะทุกคนเข้าใจไหมว่ามันคือผลลัพธ์ที่ คือผลลัพธ์ของหนูอ่ะหนูเป็นคนทำมันก็อธิบายตั้งไหน เราก็เลยไปถาม ในส่วนตรงนั้นและบรรทัดไหนที่หนูโพสต์ออกไป ไม่เป็นความจริงอันไหนที่มันไม่ถูกไม่เป็นความจริง แย้งมาได้เลยขีดเส้นใต้มาได้เลยว่าอันนี้ออยเลอร์พูดไม่ถูกพูดไม่จริง บอกหนูมาได้เลยซึ่งหนูมั่นใจว่าไม่มี นะคะ
เราไม่พูดกันดีกว่าเอาเป็นว่าสุดแล้วแต่ที่ ผู้ชมจะวินิจฉัย นะครับก็ผมไม่ให้แสงใครแล้ว ผมถ้ายังมีประเด็นไหน ที่จะ ไม่สบายใจก็
อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่บอกว่าไม่ให้ค่าไม่ให้แสง หนูว่าการคำพูดที่บอกว่าไม่ให้แสงเนี่ยไม่น่าฟังไม่น่ารักมัน ไม่น่าฟังอ่ะ อาจารย์ <laughs> เป็นผู้มีแสงอะไรยังไงใหญ่โตแค่ไหนหนูก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าหนูไม่ได้อยากได้แสงที่มัน เป็นเรื่องเสียหรือเป็นเรื่องที่มันไม่ดีกับหนูอยู่แล้วหนูไม่ได้มาต้องการหาแสงอะไรจากตรงนี้ถ้าหนูต้องการหาแสงหนูไม่ทักหาอาจารย์เลยหนูโพสต์เลย แต่หนูก็ยังมีการทักไปหาอาจารย์ก่อนคุยกับอาจารย์ก่อนหนูฟังแล้วหนูรู้สึกก็เสียใจไม่คิดว่าอาจารย์จะไปคิดว่าไม่คุยกับหนูเพราะไม่ให้แสงอย่าให้การที่แบบมี power หรือมีแสงในตัวเองมันมาทำร้ายคนอื่นหรือมันไม่ให้ความยุติธรรมกับหนูหรือกับคนอื่นใครก็แล้วแต่ อย่าให้ตรงนี้มันมาแบบ มาบั่นทอนแบบ สิ่งที่เราแบบให้ใจกันอ่ะออยก็แค่มาคุยกับอาจารย์ขอคุยกับอาจารย์แบบ ใจเนี่ยเว้ากันเนี่ยแบบตรงๆเนี่ยว่า มันจะเป็นยังไงแต่เอาในพื้นฐานในความเป็นจริงเนี่ย มันคืองานของหนูไปลงกับอาจารย์เนี่ย อาจารย์เป็นคนได้ผลประโยชน์ไป มันเป็นเงินกี่บาทกี่ล้าน แล้วเรา ต้องแบ่งต้องแชร์กันตามสมควรไหมมันต้องคุยกันในแบบนั้น
หลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าทางนายห้างประจักษ์ชัยเองจะมีการออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นอย่างไรบ้าง ซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะแน่นอนว่าทางทีมข่าว TOPDARA จะรีบนำมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOPDARA กันด้วยนะ